มือไปเขาไม่ให้เนี่ย
บรรยากาศดีๆบนผู้ยางฮะ
นี่คนรูปหล่อ
คนรูปรอเนี่ยดูนะ
ถ่ายคนรูปหล่อ
อ่ะ นี่ครับพันไวเฮาไวเฮาพันหน้าร้อนนะครับเนี่ย หน้าขาวโบ๊ะเลยนะครับ สวนพี่สุของเราสวนพี่สุตะแขกนะฮะ
ฟันทุกปี
ฟันทุกปีครับ
ฟันกระลำใช่ไหมฟันกระลำ
ปีที่แล้วฟันทิ้ง ปีนี้ฟันฟันได้ตังค์ นี่ครับไม่ได้วีน้ำนะฮะที่เห็นอยู่เนี้ย
เหมือนแบบว่าว่า
เห็นเห็นอย่างเงี้ยไม่ได้วีน้ำ
ร้อนมากกูยอมแพ้อย่างเงี้ยนะ
อืม
เหนื่อย
ร้อนวันนี้ร้อนชุดชุดนี้ร้อนจริง ร้อนแบบสุดๆเลย แต่ถ้าวีน้ำมันจะมันจะไม่จะฟื้นแล้วเนี่ย
ถ้าวีน้ำห้าโมงก็ได้แล้วกัน
ได้แล้ว ไม่วีน้ำเลยนะ นี่เราตัดเดี๋ยววีน้ำมันก็ฟื้นฮะ ไม่ต้องกลัวเลย
เจ้า
อืม
พันของพี่อ้วนนะ กำลังดีอ่ะ
นะ ตัดยัง
ยางกำลังได้เดือน
อันนี้ของพี่แขกด้วยเหรอ
ในเดือน
ไม่ใช่ ไอ้ของ
นี่ฮะ
แม่สมชาย
อืม
หน้าขาว อึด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  อ่ะถือกระเป๋าเลย อืม ปกติจะวีน้ำแต่วันนี้ไม่วีน้ำ อืม โอ้โหมาถึงก็นอนก่อนสิ
โอ้โหพี่วันเลย ขับมาไม่ใช่เมานะเหนื่อยยิบเพ่ง
อืม เหนื่อย
เหนื่อย
โอ้โห สองตะกร้าครับ
ตัดทุกวัน แปดตะกร้าเก้าตะกร้า
หน้าขาวโบ๊ะเลยฮะนี่ไวเฮาส์สี่เก้าห้า เหมาะกับหน้าร้อนจริงสมชื่อเขาหน้าร้อนนะ
เนี่ยพี่วัน
เนาะ หน้าหนาวไม่ work หน้าร้อนเนี่ย
นู่นไปดูดอกนู้น
เอากระเป๋าถือนะ
ทิ้งมันจากกระเป๋านะ
อืม โอ้กระเป๋าเงินแสน อืม
ทิ้งมันนะให้ใครดูหมอดูนะเขาดูดวงแม่นนะ
ดูดวงแม่นครับ นี่ฮะนี่
ใกล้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  ค่าครูร้อยเก้าเก้า
นี่หน้าโอ้โห
ถ้าไม่มีติดไว้ก่อนได้
นี่ครับ
ผมไม่ซีเรียส
พึ่งสปริงเกอร์ไปเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
เก็บเม็ดไว้ทำพันไหม
ฝืนนะจะขึ้นน้ำ
ออกดอกแล้ว มาช่วยกันทำมาหากิน
อืม นี่ฮะ หน้าร้อนผ่านจะเลยครับบนผู้ยางที่ว่าร้อนๆนี่ฮะ นี่ นี่ครับนี่ โอ้ดอกขาว หน้าขาว หน้าขาวโบ๊ะหนักเหมือนกันแล้วเนี่ย นี่ นี่อือ ไม่ต้องพูดถึงครับ สรุปแล้วไวเฮาหน้าร้อน ของเราปลูกผ่านสบาย นี่ นี่ ดอกดีหมดเลยครับ ดอกขาวหมดเลย นี่ นี่ ไม่มีดอกเสียเลยครับหน้าขาวหมดเลย จะมีใบปรุนะฮะเพราะว่าตัวบินฮะแต่เรื่องหน้าดอกนี่ไม่มีปัญหา อ่าถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ฮะลำปันดอกฮะ สวยนะครับเนี่ย นี่ฮะนี่ ไม่มีปัญหาหน้าเสียเลยครับไวเฮาส์สี่เก้าห้า เห็นใบอย่างนี้คือว่า ตัวบินครับแต่ก็เอาอยู่เลยฮะเป็นรอยเก่าครับนี่ที่ว่านอนกัดตอนแรก
ห้องนู่น
ตอนนี้พ่อใหญ่มารอยก็ยังมีของอยู่
เดินแล้วมันเซอะ
นี่ครับ ตัดได้ทั้งตรงเลยครับเนี่ย พอเริ่มฟื้นแล้วฮะ สปริงเกอร์ไปก็เริ่มฟื้นแล้ว นี่บรรยากาศครับ ช่วงเวลา หกโมงเป็นต้นครึ่งเป็นต้นไป
ถ่ายถ่ายบรรยากาศ นู่น
นี่ฮะบรรยากาศ
ซูม ซูม
นี่ฮะเรากำลังตัก
ซูมหน่อย
ตัดกระลำกันอยู่
ทำไมป๊าไม่เปิดปูอะ
นี่
อุ้ย
โอ้
ซูมหน่อย
บรรยากาศดีมากเลยนู่นวันคนในบ้านอีกอันหนึ่ง
ซูมซูม
นี่
นี่ป๊าตรงนั้นมีต้นเขาปลูกต้นซากุระด้วย
นี่ฮะนี่
ซากุระไทย ขึ้นขึ้นมาข้างบนนู่น
มาตัดผักพร้อมบรรยากาศสวยๆนะครับ
ขึ้นมาข้างบน
ไหนหันไปทางนู้นดิอันนั้นดาวอะไรอ่ะ
นี่ฮะนี่
ดาวศุกร์
นั่นฮะนั่นมันใกล้ๆ
โอ้